สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานปลาตะเพียนตัวเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะสวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นเหรียญกรรไกรและเมจิกค่ะในส่วนของเมจิกนะคะเราจะนำมาใช้ในส่วนของการวาดปากแล้วก็ลูกตานะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ในการเลือกใช้ริบบิ้นปาเลือกใช้เป็นของตาละคำเบอร์2หรือว่าขนาด12มิลค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะเราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นให้ได้ความยาว20 เซนติเมตร จำนวน4เส้นจากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้ริบบิ้นเป็นการผสมสีในรูปแบบนี้นะคะแต่ว่าในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นกี่สีตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยค่ะเราไปเริ่มพับกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะพับครึ่งเส้นริบบิ้นค่ะ แล้วก็ตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับตรงนี้นะคะเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน4ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน3เส้นเหลือไว้1เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่1เมื่อเส้นที่1ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะต่อไปเส้นที่2ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่1เส้นที่3คล้องเส้นที่2สุดท้ายเส้นที่4คล้องเส้นที่3โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่1จากนั้นดึงปลายของเส้นที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะต่อมาก็ดึงให้กระชับและเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะฐาน4ในรูปแบบนี้ และต่อไปค่ะให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐานจากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุมค่ะเริ่มต้นการทำมุมที่1จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบนให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่1จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการสอดเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวาสอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่น และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นสั้นทั้ง4มุมตรงนี้นะคะ เราจะตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อเราตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน และจากนั้นนะคะ ตรงส่วนของ มุมเส้นในการสอดต่อไปนะคะ เราจะสอดเก็บเพียงแค่2เส้นค่ะ ก็คือให้เพื่อนๆจับแนวเส้นให้อยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นเราจะสอดเส้นที่อยู่ทางด้านล่างนะคะ สอดขึ้นไปด้านบน แบบนี้ค่ะ จากนั้นเส้นทางด้านขวา สอดไปทางด้านซ้ายค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆหันมุมเส้นมุมเหรียญนะคะ ที่ไม่มีแนวเส้นริบบิ้นตรงนี้นะคะ หมุนกลับด้านให้ไปอยู่ทางด้านซ้ายในลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะมองเห็นเป็นลักษณะตัวปลาเล็กๆในรูปแบบนี้นะคะและต่อไปทั้ง4เส้นตรงนี้เราก็จะตัดเป็นครีบหรือว่าหางของเขานะคะ เพื่อนๆจะตัดให้เป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยค่ะ ตัดโค้งตัดเว้าแบบไหนนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความถนัดกันเลยค่ะ ในส่วนของปลานะคะ ตัดเสร็จแล้วปลาก็จะได้ตรงส่วนของหางของเขาในรูปแบบนี้ค่ะ และเมื่อตัดในส่วนของหางหรือว่าครีบหรือว่ากระโดงเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะวาดตรงส่วนของปากแล้วก็ตาของเขาค่ะ เพื่อนๆจะวาดปากหรือวาดตาแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของปานะคะปาวาดเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ